สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ช่องนิดพาไปก็จะขอพาเพื่อนๆไป
อันนี้ก็เป็นที่เรากางเต็นท์กัน
ชมวิธีการทำไก่อบฟางครั้งแรกของเรานะคะ ก็ลองติดตามชมดูค่ะว่าจะเป็นไก่อบฟางแบบไหนนะคะ
ตอนนี้จะทำอะไรครับ
เตรียมเครื่องทำไก่อบฟางครับ
ลมแรงๆอย่างนี้ไม่กลัวมัน ไหม้เหรอคะ
กลัวอยู่ครับ <laughs> จะเรียกดับเพลิงได้ครับ
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่องแหลมโฟโต้จะทำ ไก่อบฟางให้ ให้เรารับประทานได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ใช่เอาเราต้องเอารสชาติที่จัดๆนะคะ อันนี้เราก็จะตำตะไคร้
เดี๋ยวจะเอาพริกใส่ด้วย จะตำให้นี้ละเอียดก่อน
นั่นน่ะ พี่พี่เอาพริกแห้งมา
อืม
ช่องแหลมโฟโต้บอกว่าพี่นิดไม่ต้องทำอะไรเลย พี่นิดรอรับประทานอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยครับให้มาตำหน่อยครับ ทำคนเดียวไม่ไหวนะ
เดี๋ยวพี่จะ
<laughs> มาตำด้วยหน่อยเดียว
เดี๋ยวพี่จะจุดไฟก็ได้
<laughs>
อ่าหอม ใบมะกรูดนะคะ ที่จะเป็นเครื่องปรุง เดี๋ยวเราจะเอาไปตำรวมกันกับตะไคร้ให้ละเอียดนะคะ อ่าตอนนี้ก็เราก็มาเตรียมส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ช่วยอะไรเขาเลย เดี๋ยวเขาจะไม่ได้กิน ตอนนี้เราได้กินแน่ ถ้ามันสุก ถ้ามันทำได้ ต้องฉีกแบบนี้นะ เพราะว่าเส้นใยของมันเนี่ย ถ้าเราไปทำกับข้าวด้วยมันจะขม อันนี้คนที่เขาทำกับข้าวเขาบอกมา เราก็จำจำ ว่าอันเนี้ยเราต้องทิ้งไม่เอา เราต้องใส่แต่ใบ โอเคแบบนี้ค่ะ ตำเข้าไปค่ะ แล้วก็ ดูเป็ดว่ายน้ำไปนะคะ เป็ดพวกนี้แปลกแปลก พอเขาลงไปเล่นในน้ำนะ พอเปียกๆใช่ไหมล่ะ เขาก็จะเดินขึ้นฝั่งไปผึ่งลมไปสะบัดสะบัดขน
ตากแดด
ให้ให้ขนมันแห้ง พอแห้งแล้วทำยังไงคะ ก็ลงน้ำอีกรอบนึง <laughs> แล้วก็ขึ้นไป สะบัดให้แห้งแล้วก็ลงน้ำเป็นอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน <laughs> ลอยน้ำเล่นไปเล่นมาประหลาดมาก ตลกดี
อันนี้มันสำหรับใส่ต้ม
อืม ตอนนี้นะคะ
เอ๊ะเป็นใบๆอย่างเงี้ย
แหลมโฟโต้เขาก็จะหั่นมะกรูดให้ ให้ละเอียดลงนะคะ สำหรับแบบเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้สำหรับต้มค่ะ อันนี้เขาก็จะซอยละเอียด โอ้ เป็นผู้ชายที่ทำกับข้าวได้นะคะ
เรื่องซอยยกให้ผมครับซอยเก่ง
ซอยยิกยิก
นี่ครับซอยซอยยิกยิกยิกอย่างนี้นะครับ
ไหนนะ โชว์การซอยยิกยิกหน่อยสิคะ โอ้นี่นะคะ ซอยยิกยิกเลยค่ะ นั่นน่ะค่ะ เป็ดเขาก็จะมาผึ่งลมแบบนี้ พอแห้งเสร็จเขาก็จะลงน้ำไป <laughs> เวลาลอยเขาก็จะลอยเป็นแบบนี้ไปเลย ตลกดีอ่ะ น่ารัก ทั้งตลกทั้งน่ารัก เขาก็จะลอยตามกันไปแบบนี้ ตอนนี้เราก็ผสมส่วนผสมแล้วก็เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ซอส เนี่ยได้อย่างเงี้ยเอาไปทาบนตัวไก่ เพื่อให้รสชาติมันอร่อยอร่อยมาก
เป็นซอสสมุนไพรนะครับ
มีคอด้วยแต่ไม่มีหัว ยกใส่เลย ก็จะเอาหัวตั้งใช่ไหม เอาตูดยัดเข้าไป เออ เวลาตั้งเราก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ เวลานั้นเครื่องแกงมันก็จะได้ไม่หกใช่ไหม เพราะว่าเราเย็บมันไว้แล้วในขวด
ใส่น้ำไม่เฉยครับ พอให้มันไม่ล้ม
อ๋อ อ๋อ ต้องใส่น้ำไว้ค่ะ ไม่ให้ล้ม แล้วก็มันจะได้ไม่แห้งเกินไปตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะเสียบไก่อะ อันนี้คือพร้อมที่จะเอาปี๊บใช่ไหม พร้อมที่จะทำการอบฟางกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาฟางมาค่ะ เยอะอยู่เลย ไปด้านนู้น แล้วก็เอาฟางมาโปะๆลง แบบนี้
เยอะไม่พอ
ไม่น่าพอ เดี๋ยวไปเอาอีกค่ะ พอหรือยังคะ
พอแล้วครับ
อ๋อ เราต้องเอาสังกะสีมาปิดทับข้างบนไหม
ไม่ต้อง อ่ะให้พี่นิดเป็นมือวางเพลิงนะครับ อุปกรณ์
ค่ะ
ไปเลย จุดไงก็จุด
จุดข้างบนหรือข้างใน
ข้างล่าง
ต้องข้างในเนาะ แต่ว่าเราจุดข้างในเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะเราจะได้เอามือออกทันไม่งั้นมันก็สุกไปเลย
นี่นะครับ ถ้าเกิดไฟไหม้นะครับ เราก็มีหลักฐานแล้วนะว่าใครเป็นคนวางเพลิงนะครับ
อุ้ยร้อน โอเค สุกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ผลงานวางเพลิงได้เรื่องเลยค่ะ ขอถ่ายรูปได้หน่อย นั่นน่ะ
นี่ดีนะเนี่ยมีใกล้สระน้ำ
คือถ้าเกิดปัญหาอะไรเราถีบลงสระเลยใช่ไหม เขี่ยอุ้ยขออภัยค่ะ เห็นบอกว่าเราจะต้องอบฟางถึง อบความร้อนประมาณ สี่สิบ นาที ใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ จับเวลาไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะสุกหรือจะไหม้ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ เราจะมา เอาไก่แล้วค่ะ เรามาลุ้นกันว่า เอ่อ ไก่เราจะสุกหรือเปล่านะคะ
ฝาหม้อนี่เป็นสเตนเลสนะครับ ละลายเลย
ค่ะ ละลายไปไหนเนี่ย
มันร้อนมากไง
โอ้ ใช่ มันละลายเลยจริงด้วย
ละลายแต่สเตนเลสนะครับนี่ ยังละลายเลย
แล้วไก่เราล่ะ จะเหลือไหม
ไม่ ไม่ ไม่แน่แน่
เออ อย่านะ อ่ะ แล้วจะเดินหนี อ่ะ เอาไง ที่จะ ไม่กล้าเปิดเลยสิ ฮะ
คิดดูนะครับ ฝาหม้อขนาดนี้ไก่จะขนาดไหนนะครับ
ฉัน ฉันจะได้กินไหมนี่ เรากลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่สุก
อืม
เออ
ยังจะเอาไฟมาใส่อีกใช่อยู่
เออ เดี๋ยวลุ้นกันดู ครั้งแรกไหมเนาะ ไม่ดำปิด <laughs>
ไม่ มัน มันไม่เครื่องปรุง มันไม่เครื่องเทศเฉยๆ ไหม้ข้างนอก
ฮะ
แต่ข้างในสุก
เหรอคะ
ใช่ ไหม้ข้างนอกเฉยๆ
โอ๊ย ดิฉันอยากจะ <laughs> โอ้ย มันเป็นไก่ดำนี่เอง แหลมจะทำไก่ดำแต่ว่าพี่ว่าเหมือนมันเอ่อสุก
มันสุกครับ มันสุกมัน
อ๋อมันสุกอยู่เดี๋ยวเราไปเลาะออก
มันไหม้แต่ข้างนอกเฉยๆไหม้แต่ข้างนอกเฉย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเอาช้อนมา อุ้ยน่ากินน่ะ โอเคตอนนี้
ๆไหม้คักไหม้แน่
เดี๋ยวเราก็จะเอาไป <laughs> แคะไอ้ดำๆออก แต่ข้างในมันสุกอ่ะ
เออ
เออ แบบนี้เราจะหอม
ใช่มันไหม้แต่ข้างนอกนะครับ
เออเออ
ก็ไหม้เครื่องเทศที่เราห่อไว้นั่นแหละ
โอ้โห ใจหายหมดเลยอ่ะ
ไหม้แต่ข้างนอก
เออ
ไอ้ที่เป็นเครื่องปรุงเราห่อไว้นั่นแหละ
โอเค ยกได้ไหมคะ ถ้ายกไม่ได้เดี๋ยวใส่กระบะไปเนี่ย
นี่ นี่โชว์นะครับ โชว์เนื้อ
เออ
เห็นกันว่ามันไหม้แต่ชั้นนอกที่เป็นเครื่องเทศที่เราห่อไว้นะครับ
เออ โอเคอยู่นะ
แต่ว่าตัวไก่นี่คือสุก สุกแน่นอนทีนี้นี่นี่
เออ น่าจะหอมไอ้กรอบๆอ่ะ พี่ชอบกินแบบกรอบๆ
นี่นะครับ
กรอบมากเลยค่ะ
อืม
กรอบ
เห็นไหม
โอเคอะ
เนื้อดีมากเลย จับ
จะ
ขวดไว้ปึ๊บเออ
โอเค
นั่นแหละ
อืม อ่ะ แหลมลกยกไป อืม ยกไป แม่เจ้า มันก็ มันก็กินได้อยู่นะ
เห็นครั้งแรกตกใจเลยใช่ไหม
เห็นครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันแหละ แต่ว่าข้างในมันกินได้อ่ะ โอเคเลย ไหนดูสิ หอมอ่ะ
อืม
มันหอมอ่ะ กลิ่น กลิ่นหอมอ่ะ
ก็เครื่องปรุงซะขนาดนั้น
ไม่ มันหอม เออ ด้วย แล้วก็เป็นหอมไก่ไง
เออ
เออ ไก่ ไก่จากการเผาอ่ะ ค่ะ นี่นะคะ คืออาหารเที่ยงของเราค่ะ ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาค่ะ ทานไก่อบฟางกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง เออ ก็โอเคนะคะ ข้างใน เกือบไม่สุกนะคะนี่
ขนาดผิวจนไหม้เนาะ
อืม พอกินได้ แต่มันจะหอมกลิ่นแบบ กลิ่นเผาอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ กลิ่นเตาไหม
สโมก สโมก
กลิ่นไฟไหม อร่อย ค่ะ นี่ก็เป็นตำแตงนะคะ ที่เราจะเอามากินกับไก่อบฟางค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่านะคะ ขอชิมดูก่อน ขอวางนิดนึง อืม รสชาติ ไม่อร่อยเลย เปรี้ยวอย่างเดียวอ่ะ แต่เราก็ต้องกินนะ เพราะเราทำแล้ว เราต้องรับผิดชอบนะที่ของเรา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ